ผู้สูงอายุเร่ร่อนจำนวนมากนะครับที่เราพบเห็นกันอยู่ข้างถนนเข้าไม่ถึงสวัสดิการและการดูแลจากรัฐนะครับเนื่องจากว่าไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์หรือว่าบัตรประชาชนทั้งๆที่เป็นคนไทยตั้งแต่กำเนิดวิธีการช่วยเหลือก็คือการพิสูจน์สถานะติดตามรายงานเรื่องราวของคุณยายทองย้อยจากนักข่าวพลเมืองครูข้างถนนมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กครับ
คุณยายทองย้อย อินทบุตร รับชั่งน้ำหนักบนสะพานลอย หน้าศูนย์การค้าประตูน้ำ คุณยายไม่มีเอกสารหลักฐาน เมื่อไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน แสดงฐานะคนไทย คุณยายจึงไม่มีสวัสดิการของรัฐ เช่น สังคมสงเคราะห์คนชรา และสิทธิในการรักษาพยาบาล
เขาก็อยากได้บัตรประชาชน ถ้ามันเลิกไปยายบอกยายมีบัตรสามสิบไหมยายบอกไม่มี ไม่มียายใช้สิทธิ์เออก็ใช้ใช้สิทธิ์มูลนิธิก็ทำให้อ่ะ ถ้าคนแก่อ่ะ
การพิสูจน์ฐานะบุคคลของคุณยายทองย้อย จำเป็นต้องมีพยานบุคคลมายืนยัน เดือนที่แล้วเจ้าหน้าที่มูลนิธิสร้างเด็กจึงเดินทางพาคุณยายทองย้อยไปยังบ้านเกิดที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อตามหาญาติพี่น้องมายืนยันฐานะบุคคลของคุณยาย บ้านคุณยายไม่มีแล้ว พ่อกับแม่เสียชีวิตไปนานแล้ว และบ้านขายให้กับคนอื่น แต่ข้อมูลจากอำเภอระบุว่าคุณยายทองย้อยยังมีพี่ชายที่อยู่ต่างอำเภอ เราจึงพาคุณยายเดินทางไปหาพี่ชาย
ผ่านไปหกสิบปีแล้วครับ
ตั้งแต่สะพานยังไม่สร้าง
สะพานตรงไหนคะ
สะพาน
คุณยายและพี่ชายได้พบกันหลังจากไม่เคยเจอกันมากว่า สี่สิบ ปี จากนั้นไม่นานก็ได้พบกับพี่สาวอีกคนที่อยู่กรุงเทพ พี่น้องทั้งสองคนเป็นพยานบุคคลที่ยืนยันได้ว่าคุณยายนั้นเป็นคนไทย เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้คุณยายมีบัตรประจำตัวประชาชน
ยายย้อยนี่ถ้าเกณฑ์ อายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสอง
อืมตรงเป๊ะเลย
ถ้าประเด็นของคุณยายทองย้อยเนี่ยก็เราจะเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้านตามระเบียบข้อ เก้าสิบเจ็ด เจ้าบ้านเป็นผู้ไปยื่นคำร้อง แล้วก็ ผู้พยานเอกสารพยานบุคคล นะคะ และหลังจากนั้น เราก็ไปดำเนินการสอบปากคำคุยกับเจ้าหน้าที่งานทะเบียนแล้ว ก็เลยต้องทำหนังสือขอตรวจ ดี เอ็น เอ กับพี่สาว เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่ายาย ได้มีสัญชาติไทยตามพี่สาว
การตามหาญาติเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือคนแก่ไร้บ้านที่ไม่มีเอกสารหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์ทำให้กลับมาเป็นคนไทยที่ได้รับสิทธิเท่าเทียมกับผู้อื่นอีกครั้ง แม้จะไม่มีการสำรวจว่ามีจำนวนคนชราเร่ร่อนและคนไร้บ้านที่ไม่มีเอกสารหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์มีมากเท่าไหร่ แต่หากมองไปรอบๆตัวเรา เราจะเห็นพวกเขาอยู่บนท้องถนนปะปนในสังคม ในอนาคตรัฐอาจจะมีมาตรการช่วยเหลือดูแลคนแก่เร่ร่อนมากขึ้นแต่อัตราส่วนของคนชราในสังคมไทยก็เพิ่มมากขึ้นกว่าคนวัยอื่นๆเช่นกัน หากสถาบันครอบครัวเข้มแข็งดูแลกันและกัน น่าจะเป็นทางออกที่ทำให้สังคมนี้ไม่มีคนแก่ออกมาใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่บนท้องถนน นักข่าวพลเมือง ครูข้างถนน มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กรายงาน